สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาฝึกอ่านสะกดคำ 5 คำเหมือนเดิมนะคะ คำที่ 1 อ่านว่า ชายนะคะ ชาย ชายก็คือเด็กผู้ชายนะคะ ชาย อ่านว่าชอ อาชา ชายอ ชายนะคะ อีกหนึ่งรอบ ชออาชา ชายอชาย คำที่สองนะคะ อ่านว่า ซอยนะคะ ซอย สะกดว่า ซอ อซอ ซอยอ ซอยนะคะ อีกหนึ่งรอบนะ ซอ อซอ ซอยอ ซอยนะคะ คำที่สามอ่านว่า ซ้ายนะคะ ซ้าย สะกดว่าซอ อาซา ซายอ ซาย ซายไม้โท ซ้ายนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ซออาซา ซายอซาย ซายไม้โท ซ้ายนะคะ คำที่สี่อ่านว่าด้วยนะคะ ด้วย ดอ อัว ดัว ดัวยอ ด้วย ด้วยไม้โท ด้วยนะคะ สังเกตว่าคำว่าด้วยนะคะ เขามีตัวสะกดยอยักษ์มาให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นสระอัวจะเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือไม้หันอากาศจะหายไปนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดสระอัวก็ยังเขียนเหมือนเดิมปกตินะคะ แต่ถ้ามีตัวสะกดเมื่อไหร่นะคะ ไม้หันอากาศหายไป เหลือแค่วอแหวนนะคะ คำสุดท้ายคำว่า โดย สะกดว่า ดอ โอโด โดยอ โดยนะคะ อีกหนึ่งรอบนะ ดอโอโด โดยอโดยนะคะ วันนี้ก็ครบ 5 คำแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ